นี่แหละ ก็สิบ่ได้กินข้าวกินน้ำ ซั่วสิได้กิน เบิ่งดูนี่ บ่เฮ็ดหยังนี่ ลุกขึ้นมาซั่วสิไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน บ่ฟังหมู่เพิ่นเว้าบ่อยู่ในคลิป เขาบอกว่าไปเฮ็ดแนวกินแนวอยากให้ลูกให้ผัวให้มันแล้วซะก่อน จั่งมาหาเล่น จั่งมาหาทำ จั่งมาหาเฮ็ดก็ได้ดอก อันนี้หยังเบิ่งดู อาบน้ำแต่งตัวลงมาแล้ว บ่เฮ็ดหยังเด้อ มานั่งเบิ่งดู กดเอา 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 บ่อย ซั่วสิได้กิน นั่น ถ้าเฮาบ่เว้าก็บ่ไปเฮ็ด เฮาเว้าให้จั่งสิไปเฮ็ดบาดนี้ เบิ่งเอาโลด เฮาเว้าเฮาจั่งสิไปเฮ็ด
มึงสิกินปานใด เอา กินลงไป กินอยู่นี่ กินตอนนี้เด้อ ให้มันหมด